สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Wealth Thinker ตอนนี้ช่องเรามีระบบสมาชิกแล้ว กดปุ่มสมัครใต้คลิป คำเตือน เพื่อการศึกษาเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน โปรดตัดสินใจด้วยตนเอง การลงทุนมีความเสี่ยง เรามาเริ่มกันเลย ตอนแกะกล่อง Broadcom หุ้นเทคตัวตึงที่สาย VI ต้องรู้ เคยสงสัยไหมคะว่า เบื้องหลังเทคโนโลยี ล้ำๆที่ขับเคลื่อนโลกของเราเนี่ย มีหุ้นตัวไหนซ่อน อยู่ที่นักลงทุนสาย เน้น คุณค่าอย่างเราจะคว้าไว้ได้บ้าง วันนี้เราจะมาแกะกล่องหุ้นตัวใหญ่ในวงการเทค อย่าง Broadcom หรือหุ้น AVGO กันค่ะ หุ้นตัวนี้ไม่ได้มีแค่เรื่องเทคโนโลยีล้ำๆ แต่ยังมีกลยุทธ์การเติบโตที่น่าสนใจมากๆ ที่สาย VI อย่างเราต้องทำความเข้าใจให้ลึกซึ้ง ส่วนที่ 1 มาทำความรู้จัก Broadcom กันก่อนดีกว่า Broadcom เนี่ย ถ้าพูดถึงชื่ออาจจะไม่คุ้นหูเท่าไหร่ แต่บอกเลยว่าสินค้าและบริการของเขาอยู่รอบตัวเรามากกว่าที่คิดค่ะ บริษัทนี้มีธุรกิจหลักๆ แบ่งเป็น 2 ส่วนใหญ่ ๆ เลยนะคะ อย่างแรกคือ Solution Semiconductor Semiconductor Solutions คิดเป็นสัดส่วนรายได้ประมาณ 75%ของทั้งหมด พูดง่ายๆ คือ พวกชิป หรือสารกึ่งตัวนำนี่แหละค่ะ เป็นหัวใจสำคัญของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ชิปของ Broadcom เนี่ย ถูกใช้ในหลากหลายอุตสาหกรรมเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น ระบบเครือข่ายและศูนย์ข้อมูล Networking and Data Center ชิปที่ช่วยให้อินเทอร์เน็ตแรงปรี๊ด หรือช่วยให้เซิร์ฟเวอร์ในศูนย์ข้อมูลประมวลผลได้เร็วปรือ Broadband Broadband ชิปที่อยู่ในโมเด็มเราเตอร์ที่บ้านเราทำให้เราท่องโลกออนไลน์ได้อย่างไม่มีสะดุด ระบบจัดเก็บข้อมูล Storage ชิป ควบคุม การอ่านเขียนข้อมูลในฮาร์ดไดรฟ์หรือ SSD และที่สำคัญคือ ในมือถือสมาร์ทโฟนระดับโลกหลายๆ แบรนด์ โดยเฉพาะ iPhone ของ Apple ที่ Broadcom เป็นซัพพลายเออร์รายสำคัญมานานมากๆ ลองนึกภาพตามนะคะ สมมุติว่าวันนี้คุณกำลังดูซีรีส์บน Netflix ผ่าน Wi-Fi ที่บ้านสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่วิ่งฉิวปรือ มาถึงคุณ อาจจะกำลังวิ่งผ่านชิปของ Broadcom ก็ได้ หรือตอนที่คุณกำลังส่งไฟล์งานใหญ่ๆ ขึ้นคลาวด์ศูนย์ข้อมูลที่ประมวลผลของคุณอยู่ ก็อาจจะใช้เทคโนโลยีจากชิปของ Broadcom อยู่เบื้องหลังก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะว่าเขาอยู่ในชีวิตเราจริงๆ ส่วนที่ 2 คือ ซอฟต์แวร์โครงสร้างพื้นฐาน Infrastructure Software คิดเป็นสัดส่วนรายได้ประมาณ 15% ของทั้งหมด นี่คือส่วนที่ Broadcom เข้ามาเน้นหนักในช่วงไม่กี่ปีมานี้ จากการเข้าซื้อกิจการใหญ่ ๆ อย่าง CA Technologies Symantec ในส่วนของธุรกิจความปลอดภัยองค์กร และล่าสุดคือ VMware ธุรกิจซอฟต์แวร์เหล่านี้จะเน้นการให้บริการซอฟต์แวร์สำหรับองค์กรขนาดใหญ่ ที่เป็นหัวใจสำคัญของการดำเนินธุรกิจ เช่น ซอฟต์แวร์ บริหารจัดการไอที ซอฟต์แวร์ความปลอดภัย Cyber Security ที่ช่วยปกป้องข้อมูลสำคัญของบริษัทต่างๆ และซอฟต์แวร์ Virtualization ของ VMware ที่ช่วยให้องค์กรบริหารจัดการทรัพยากรคอมพิวเตอร์ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดต้นทุน และเพิ่มความยืดหยุ่น ลูกค้าหลักของ Broadcom จึงเป็นบริษัทขนาดใหญ่องค์กรภาครัฐ ผู้ให้บริการโทรคมนาคม และบริษัทผู้ผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชั้นนำทั่วโลก ที่ต้องการโซลูชันที่แข็งแกร่ง และเชื่อถือได้ รายได้ของเขาจึงมาจากทั้งการขายชิป และค่าบริการซอฟต์แวร์ ที่มักจะเป็นแบบบอกรับสมาชิก หรือสัญญาบริการระยะยาวทำให้มีรายได้ที่สม่ำเสมอ และคาดการณ์ได้ค่ะ ประวัติและความเป็นมา Broadcom ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1991 และมีประวัติการเติบโตแบบก้าวกระโดด ด้วยกลยุทธ์ที่เรียกว่า เติบโตด้วยการเข้าซื้อกิจการ Growth by Acquisition พวกเขาไม่ได้สร้างทุกอย่างขึ้นมาเองทั้งหมด แต่เลือกที่จะซื้อบริษัทที่มีเทคโนโลยี แข็งแกร่ง มีฐานลูกค้าที่ดี และนำมาบริหารจัดการใหม่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและทำกำไร จุดเด่นคือการมองหาธุรกิจที่มีร่องคูทางเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง แล้วมาต่อยอดให้ดียิ่งขึ้นไปอีกค่ะ ส่วนที่ 2 วิเคราะห์ เชิงคุณภาพ ของดีที่ซ่อนอยู่ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันว่า Broadcom มีของดี หรือจุดแข็งอะไรที่ทำให้เป็นหุ้นที่น่าสนใจในระยะยาวบ้าง 1. ความได้เปรียบเชิงแข่งขัน Competitive Advantage Moat สุดแข็งแกร่ง สิทธิบัตรและทรัพย์สินทางปัญญา ในธุรกิจเซมิคอนดักเตอร์ การมีสิทธิบัตรจำนวนมาก เป็นกำแพงที่สูงมากสำหรับคู่แข่ง เพราะมันป้องกันไม่ให้ใครมาลอกเลียนแบบเทคโนโลยีของคุณ ได้ง่ายๆ เหมือน Broadcom มีสูตรลับเฉพาะตัวที่ใครก็ลอกไม่ได้ ต้นทุนการเปลี่ยนผ่านสูง High Switching Cost ลองนึกภาพบริษัทใหญ่ ๆ ที่ใช้ซอฟต์แวร์ของ Broadcom หรือ VMware มานานหลายปี การจะเปลี่ยนไปใช้ระบบของคู่แข่ง ไม่ใช่แค่เรื่องค่าใช้จ่าย แต่คือความซับซ้อนในการโยกย้าย ข้อมูล การฝึกอบรมพนักงานใหม่ และความเสี่ยงในการดำเนินงาน มันเหมือนการเปลี่ยนระบบประสาทขององค์กร ซึ่งยากมากทำให้ลูกค้าอยู่กับ Broadcom ได้นานค่ะ ขนาดและเศรษฐกิจจากขนาด Scale and Economies of Scale การผลิตชิปต้องใช้เงินลงทุนมหาศาล และยิ่งผลิตเยอะ ต้นทุนต่อหน่วยก็ยิ่งถูกลง Broadcom มีขนาดที่ใหญ่ ทำให้ได้เปรียบเรื่องต้นทุนในการผลิตและวิจัยพัฒนา นี่เป็นกำแพงที่คู่แข่งตัวเล็กๆข้ามได้ยากมากๆ สองคุณภาพของผู้บริหาร Management Quality พยัคฆ์แห่งการเข้าซื้อ Hock Tan CEO คนเก่ง ชื่อนี้โด่งดังในวงการ เพราะเป็นผู้ที่ขับเคลื่อนกลยุทธ์การเติบโต ด้วยการเข้าซื้อกิจการได้อย่างยอดเยี่ยม เขามีความสามารถในการเลือกบริษัทเป้าหมายที่มีคุณภาพ ตัดส่วนที่ไม่จำเป็นออกไป และมุ่งเน้นธุรกิจที่มีกำไรสูง และกระแสเงินสดดีเยี่ยม หลายคนอาจจะมองว่ากลยุทธ์นี้ค่อนข้างดุดัน แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันสร้างผลลัพธ์ตอบแทนที่ดีให้กับผู้ถือหุ้นได้อย่างต่อเนื่องค่ะ 3 แนวโน้มอุตสาหกรรม และโอกาสการเติบโต Industry Trends and Growth ยุคทองของเทคโนโลยี อุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์และซอฟต์แวร์โครงสร้างพื้นฐาน ยังคงมีแนวโน้มเติบโตสูงมาก โดยมีปัจจัยหนุนสำคัญคือ AI และ Machine Learning ต้องการพลังประมวลผลมหาศาลจากชิปขั้นสูง 5G และโครงข่ายที่ซับซ้อนขึ้น ต้องใช้ชิปและซอฟต์แวร์บริหารจัดการเครือข่ายที่มีประสิทธิภาพสูง การเติบโตของ Cloud Computing ศูนย์ข้อมูลขนาดใหญ่ยังคงขยายตัวอย่างต่อเนื่อง ความต้องการด้าน Cyber Security ที่เพิ่มขึ้น ยิ่งข้อมูลเยอะ การโจมตีก็เยอะขึ้น การป้องกันจึงสำคัญมาก โอกาสจากการผนึกกำลัง การรวมธุรกิจเซมิคอนดักเตอร์กับซอฟต์แวร์ทำให้ Broadcom สามารถนำเสนอโซลูชันแบบครบวงจรให้ลูกค้าได้ดียิ่งขึ้น ลองนึกภาพว่าคุณเป็นบริษัท คุณสามารถซื้อทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์จากเจ้าเดียวที่ทำงานร่วมกันได้อย่างไร้รอยต่อ มันสะดวกกว่าเยอะเลยใช่ไหมคะ 4. ความเสี่ยงที่ต้องจับตา Key Risk การควบรวมกิจการ M และ A Integration แม้จะเป็นจุดแข็ง แต่ก็เป็นความเสี่ยง ถ้าซื้อมาแล้วรวมกิจการไม่สำเร็จ หรือเกิดปัญหาทางวัฒนธรรมองค์กร ก็อาจส่งผลลัพธ์กระทบได้ การพึ่งพาลูกค้ารายใหญ่ การมี Apple เป็นลูกค้ารายใหญ่ ก็เป็นทั้งโอกาสและความเสี่ยง หากความสัมพันธ์มีปัญหาหรือ Apple เปลี่ยนไปใช้ซัพพลายเออร์อื่น ก็อาจกระทบรายได้ วัฏจักรของอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ถึงแม้จะพยายามกระจายไปสู่ซอฟต์แวร์ แต่ธุรกิจชิปก็ยังคงมีความอ่อนไหวต่อวัฏจักรเศรษฐกิจโลก ถ้าเศรษฐกิจชะลอตัว ความต้องการชิปก็อาจลดลงได้ กฎระเบียบและการแข่งขัน ตลาดเทคโนโลยีมีการแข่งขันสูง และอาจถูกจับตาเรื่องการผูกขาดจากหน่วยงานกำกับดูแล ส่วนที่ 3 วิเคราะห์เชิงปริมาณ ตัวเลขเล่าเรื่อง มาดูตัวเลขกันบ้างค่ะ สำหรับนักลงทุนสายเน้นคุณค่า เราจะมองหาบริษัทที่มีงบการเงินที่แข็งแกร่ง และมีแนวโน้มที่ดีในระยะยาว งบการเงินย้อนหลัง 5-10 ปี Broadcom แสดงให้เห็นถึงการเติบโตของรายได้และกำไรอย่างชัดเจน แต่ต้องเข้าใจว่าการเติบโตนี้ส่วนใหญ่มาจากกลยุทธ์ การเข้าซื้อกิจการ การวิเคราะห์อัตรากำไร Margins จะพบว่าพวกเขามี Gross Margin และ Operating Margin ที่สูง และมีแนวโน้มดีขึ้น ซึ่งสะท้อนถึงประสิทธิภาพในการควบคุมต้นทุนและอำนาจในการกำหนดราคา หนี้สิน Debt เป็นเรื่องปกติที่ Broadcom จะมีหนี้สินค่อนข้างสูง DE ratio เพราะพวกเขาใช้เงินกู้ในการเข้าซื้อกิจการขนาดใหญ่ แต่สิ่งสำคัญคือต้องดูว่าพวกเขาสามารถสร้างกระแสเงินสดมาบริหารจัดการหนี้ได้ดีแค่ไหน และสามารถลดหนี้ลงได้หรือไม่หลังจากปิดดีล กระแสเงินสด Cash Flow สิ่งที่น่าประทับใจมากคือ กระแสเงินสดจากการดำเนินงาน CFO ของ Broadcom ที่แข็งแกร่งและสม่ำเสมอมากๆ นี่คือสัญญาณที่ดีที่บอกว่าบริษัทมีเงินสดเหลือเฟือที่จะนำไปจ่ายหนี้ จ่ายเงินปันผล และลงทุนเพื่อการเติบโตในอนาคตได้ อัตราส่วนทางการเงินที่สำคัญ ROE and ROA ROE ผลลัพธ์ตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้น และ ROA ผลลัพธ์ตอบแทนต่อสินทรัพย์รวม มักจะอยู่ในระดับที่สูง และค่อนข้างสม่ำเสมอ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสามารถของ Broadcom ในการสร้างผลลัพธ์กำไร จากเงินลงทุนของเจ้าของ และสินทรัพย์ที่บริษัทมีได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนที่ 4 การประเมินมูลค่า ถูกหรือแพง การประเมินมูลค่าหุ้นเป็นหัวใจสำคัญของการลงทุนแบบเน้นคุณค่า เพื่อหามูลค่าที่แท้จริง หรือ intrinsic value ของหุ้นค่ะ การเปรียบเทียบ PE ratio และ PB ratio เราจะนำ PE ราคาต่อกำไร และ PB ราคาต่อมูลค่าทางบัญชีของ Broadcom มาเปรียบเทียบกับค่าเฉลี่ยในอดีตของตัวเอง และเปรียบเทียบกับคู่แข่งในอุตสาหกรรมเดียวกัน เพื่อดูว่าราคาปัจจุบันซื้อขายอยู่ที่ระดับที่สมเหตุสมผลหรือไม่ สำหรับหุ้นเทคที่เติบโตการมี P/E ที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยบ้าง ก็เป็นเรื่องปกติค่ะ อัตราเงินปันผล Dividend Yield Broadcom เป็นอีกหนึ่งหุ้นที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนที่ชอบหุ้นปันผล เพราะพวกเขามีนโยบายจ่ายเงินปันผลที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง การประเมินมูลค่าอาจพิจารณาจากอัตราเงินปันผลที่คาดว่าจะได้รับในอนาคตด้วย ส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัย Margin of Safety หลังจากประเมินมูลค่าที่เหมาะสมแล้ว เราต้องดูว่าราคาตลาดในปัจจุบัน ต่ำกว่ามูลค่าที่เราประเมินไว้มากน้อยแค่ไหน ถ้ามีส่วนเผื่อความปลอดภัยที่มากพอ ก็แสดงว่าหุ้นตัวนี้น่าสนใจสำหรับการเข้าลงทุน เพราะมีความเสี่ยงที่จำกัดหากตลาดเกิดความผันผวน ส่วนที่ 5 สรุปการลงทุนและกลยุทธ์ น่าลงทุนไหม และลงทุนยังไง จุดเด่นที่น่าลงทุน ธุรกิจที่แข็งแกร่งด้วยร่องคูทางเศรษฐกิจ ทั้งสิทธิบัตรต้นทุน การเปลี่ยนผ่านสูง และขนาดที่ได้เปรียบ ผู้บริหารมือทอง มีวิสัยทัศน์ และกลยุทธ์ การเข้าซื้อกิจการที่สร้างมูลค่าได้อย่างยอดเยี่ยม อุตสาหกรรมเติบโตสูง เทคโนโลยีอย่าง AI 5G Cloud ยังคงขับเคลื่อนความต้องการสินค้าและบริการของ Broadcom กระแสเงินสดดีเยี่ยมและปันผลโต เป็นสัญญาณของบริษัทที่มีสุขภาพการเงินแข็งแรง และคืนกำไรให้ผู้ถือหุ้นอย่างสม่ำเสมอ ความเสี่ยงที่ต้องจับตา ความเสี่ยงจากการควบรวมกิจการ แม้จะทำได้ดี แต่ก็ต้องติดตามทุกดีลใหม่ๆ อย่างใกล้ชิด ความผันผวนของตลาดเซมิคอนดักเตอร์ซึ่งเป็นส่วนใหญ่ของรายได้ การพึ่งพาลูกค้ารายใหญ่ หากมีปัญหากับ Apple อาจส่งผลลัพธ์กระทบ บทสรุปสุดท้าย หุ้น Broadcom AVGO โดยรวมแล้วเป็นหุ้นที่มีของดี ซ่อน อยู่เยอะมากๆ โดยเฉพาะสำหรับนักลงทุนที่เข้าใจกลยุทธ์การเติบโต ด้วยการเข้าซื้อกิจการ และให้ความสำคัญกับกระแสเงินสดที่แข็งแกร่ง และเงินปันผลที่เติบโต สำหรับนักลงทุนสายเน้น คุณค่าหากราคาตลาด ในปัจจุบันมีส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยที่น่าสนใจ หรือมีการปรับฐานลงมาหุ้นตัวนี้ ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ควรมีไว้ในพอร์ตระยะยาวค่ะ กลยุทธ์ที่เหมาะสม คือ การทยอยสะสม เมื่อราคาอ่อนตัว และถือลงทุนในระยะยาว เพื่อรับประโยชน์จากการเติบโตของธุรกิจ และเงินปันผลที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ขอบคุณทุกคนมาก ๆ นะคะ ที่อยู่ด้วยกันจนจบ ถ้าฟังแล้วชอบฝากกดไลค์ ถ้าใช่ฝากกดแชร์ และกดติดตาม Subscribe กันไว้เลย จะได้ไม่เจอกันช้าไปในตอนหน้า มีอะไรคอมเมนต์คุยกันได้นะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ